ได้ยินเสียงของประชาชนหรือไม่ ว่าเขาต้องการให้ท่านลงมารับหนังสือ ต้องการให้ท่านรับฟังประชาชนบ้าง เราเชื่อมั่น เราเชื่อมั่นว่าท่านยังอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยเราเชื่อมั่นว่าท่านไม่มีทางร่วมกับเผด็จการเราเชื่อมั่นว่าท่านไม่มีการร่วมกับพรรคสิบห้าคนเสื้อแดงเรายังเชื่อมั่นเหมือนเดิม
ความโกรธของ
เราเชื่อมั่นเสมอ ว่าท่านคงไม่ยินดีที่จะร่วมกับคนที่สังหาร เก้าสิบเก้า ศพกลางเมืองหลวง เรายังเชื่อมั่นได้โปรด ออกมารับฟัง ได้โปรด ออกมารับหนังสือ นี่คือเสียงของประชาชนพรรคเพื่อไทยคุณได้ไหม ออกมารับหนังสือ
เยี่ยมจังคนตายไม่มีอำนาจ
ขอเริ่ม ออกมารับหนังสือ ขอเริ่ม ออกมารับหนังสือ นี่คือเสียงจากประชาชน เสียงจากคนที่เคยรักท่าน ขอเริ่ม ออกมารับหนังสือเราไม่ใช่ศัตรู เราไม่ใช่ศัตรูคู่อาฆาตศัตรูคู่อาฆาตของเราคือเผด็จการเท่านั้น ศัตรูคู่อาฆาตของเราคือสวเท่านั้น ไม่ใช่พรรคก้าวไกลไม่ใช่พรรคเพื่อไทยมองศัตรูคนเดียวกันออกมารับหนังสือจากประชาชนเถิดพรรคเพื่อไทย ทุกคน เราจะรอพรรคเพื่อไทยตรงนี้ใช่ไหม ไหนขอเสียงเมื่อก่อนใครเลือกพรรคเพื่อไทยขอเสียงหน่อย ท่านก็เห็นแล้วว่าคนที่มาที่นี่ก็คือคนที่เคยรักท่าน บางคนยังรักท่านอยู่ท่านอย่าทำให้เขาเกลียดชังไปกว่านี้ ขอเลิก ออกมารับหนังสือ ขอเลิก ออกมารับหนังสือถ้าท่านไม่ออกมาเราก็จะอยู่ตรงนี้
พี่น้องประชาชนครับ ขอเสียงพี่น้องประชาชนหน่อยเร็ว ขอเดียวคนเต้จากพรรคเพื่อไทยคนเดียวพี่น้องเดินมารถเครื่องเสียงขึ้นมาได้เลยครับขึ้นมาเลย เดี๋ยว รถเครื่องเสียงมาเลยครับมาเลยครับ พอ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  เดี๋ยวระหว่างระหว่างเรารอเจ้าสาวแต่งตัวแต่งหน้าเดี๋ยวเราเปิดเพลงม่วนม่วนเปิดเพลงม่วนม่วนให้เวลาเจ้าสาวเขาหน่อยเขาต้องแต่งตัว ให้เวลาเจ้าสาวเขานิดนึงเอ้าตบมือให้พรรคเพื่อไทยหน่อยเร็ว เดี๋ยวขอเพลงม่วนม่วนหนึ่งเพลงเรามาแดนแดนเราพรรคเพื่อไทยกัน
โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ รอเพลงแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับพี่น้องครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ยังไงก็ตามนะครับระหว่างที่รอนะครับและก็ระหว่าง ที่ตัวแทนพรรคเพื่อไทยเขาออกมารับหนังสือ เราจะไม่เข้าไปข้างในนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นด้วยช่วยตบมือด้วยครับ เพื่อให้การสื่อสารได้ผ่านสื่อมวลชนอย่างชัดเจนว่าเรามายื่นแล้วแล้วเขาพูดอะไรนะครับว่าเจ้าสาวเขาจะเป็นยังไงนะครับ นะครับเดี๋ยวตอนนี้เจ้าบ่าวกำลังสู่ขออยู่ครับ อ่าเดี๋ยวรอเพลงแป๊บนึงครับเพลงแป๊บนึงครับ ทั้งทั้งที่รู้เธอมีเจ้าของ หัวใจมันลำร้อง ครับผมเดี๋ยวกำลังเปิดเพลงอยู่นะครับเดี๋ยวกำลังเปิดเพลงอยู่ ใจเย็นนะโอ้ยเสียงแต่ละคนนี่ไม่ต้องใช้โทรโข่งไม่ต้องใช้ไมค์แล้ว อ้าว อ่ะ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 เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังระหว่างร้องเพลงอ่ะเปิดเพลงเปิดเปิดมา ทั้งทั้งที่รู้เธอมีเจ้าของ หัวใจมันล่ำร้อง ฉันที่ ทำไมมีแต่คนให้ร้องเพลงรัก อ่ะรอแป๊บหนึ่งนะครับ เขา นั้นมีคู่อยู่แล้ว เขารักปัจจัยเงา และเธอและเขาทำไม เพลงได้หรือยังว่าเพลงเนี่ย ลำวงลำวงวันนี้ต้องทำให้ดีอย่าให้มีผิดพลาดลำวงรวมเงินวันนี้ต้องทำให้ดีอย่าให้มีผิดพลาดเอาเพลงมาหรือยังครับ ว่าละแวง คิดมากไปหรือเปล่า ว่าละแวง อ่าเราเปิดเพลงกันนะครับ
พี่น้องเอ้ย ไปโยกไว้โยกไว้โยกไว้ พี่น้องเอ้ย มีข่าวดีอีกแล้วข่าวดี พรรคเพื่อไทยบอกว่าตอนนี้เจ้าสาวแต่งตัวเสร็จแล้วกำลังใส่รองเท้าอยู่ อีกแป๊บเดียวเท่านั้นพี่น้องอีกแป๊บเดียวพี่น้องใจเย็นๆพี่น้องใจเย็นๆเรายังไม่ต้องรีบวันนี้เจ้าสาวไม่หนีไปไหนเราเจ้าบ่าวก็ไม่หนีไปไหนรอแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวเขาก็จะใส่รองเท้าแล้วก็ให้เราไปยื่นหนังสือแล้วพี่น้องตบมือ ตบมือให้พรรคเพื่อไทยเร็วๆ
อ่าเจ้าสาวครับกลัวฝนแป๊บนึงนะครับพอดีฝนตกไปช้าก่อน พอดีเราเปิดเพลงไม่ได้เพราะว่ามันจะเข้ากล้องไลฟ์สดโดนลิขสิทธิ์ครับ สักครู่นะครับสักครู่นะพี่น้องใจเย็นนะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
ครับรอสักครู่นะครับพี่น้องครับ คือพอฝนตกนะครับก็จะเป็นธรรมดาที่เจ้าสาวกลมครับ
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เรารอเจ้าสาวอีกแป๊บเดียว